สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเข็มขัดเดนโอนะฮะ เป็นมือสองอีกแล้วครับ แล้วก็สภาพนี่สวยเลย ก็เนี่ยที่ใส่ถ่าน ตรงนี้ฮะมีปุ่มเปิดปิด แล้วก็มีโฟนคลายแม็กของเดนโอด้วย แต่เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวหมดเลย แล้วก็ ตั๋วรถไฟ นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเครื่องกันเลยนะครับ ก็มาฟอร์มแรกเลยฮะ ซอสฟอร์ม แล้วก็ฟูชาร์จ ฟอร์มต่อไปเลย กันฟอร์มนี่เวลาอยู่ไกลๆมันจะออกสีน้ำเงินเนาะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันบ้าง ก็หมดแล้ว มีแค่4ฟอร์ม เดี๋ยวเราจะมาเล่น โฟนคลายแม็กของเดนโอนะครับ ก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ ก็วิธีเล่นก็ ไม่ยากฮะ ก็จะมีแรนดอมเสียง ของ N-Magine ไปเรื่อยๆนะฮะ กดก็จะมี แรนดอมเสียงไปเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นกับเข็มขัดนะฮะ ก็ถอดตรงนี้ ก็ แกะเบาๆฮะ นี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็เริ่ม ใส่เลย ก็ดูใหม่มีแสงตอนใส่ ดูนะฮะ ก็กดตรงนี้เข้า มีเขาออกมาด้วย เราก็มาเริ่มเลย ก็ เริ่มแปลงร่างไคลแม็กกัน มันไม่ติด ก็จะมีเสียงขึ้นมาเวลาทิ้งนานๆ ต้องกดแรงหน่อย ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะ ลองตรงนี้ดู กดก่อน โอเคฮะ ก็จบรีวิวแค่นี้นะฮะ ก็ ขอบคุณมากฮะ ดีไม่ดียังไงขอโทษด้วยครับ เพราะว่า อากาศร้อนมาก ก็ สวัสดีครับ